เอาที่ทำอะไรอ่ะ
แต่งงาน
ฮะแต่งงาน
จ้ะ
แกเนี่ยนะจะแต่งงาน
ไม่ใช่เดี๋ยว
โอ้เหนือหนวดหนวดเพิ่งขึ้นปลาหลอมปลาแหลมจะแต่งงานแล้ว
เอา สามวันมันก็ขึ้นแล้ว
อืม ก็เนี่ย
ก็ไม่ใช่
จะแต่งงานแล้วไง
ก็มันฉันไม่ได้แต่ง
แล้วใครแต่ง
พงแต่ง
อืม มีที่ไหนก็มีแต่ทิราวัน
เออวันละทีที่เราวันพอพอเหมือนเหมือนกัน
ไม่เหมือน
เหมือน
ฮะ
ฮะ
แต่งกับทิราวัน
ไม่ใช่
แกจะบ้าหรือไง
เออไม่ได้บ้าเป็นเบาหวานอ่ะ
ไม่เบาหวานเหรอเนี่ย
จ้ะ
ไม่กินไบโอแลกอะ
ก็ ช่วยเหรอ
กินแล้วดีเลยดี
ความดันนะ
กินได้
เออ
ช่วยได้หมดเลย
ปวดแข้งขา
ใช่
เกาก็เลย
ช่วยได้มันมีส่วนช่วยได้หมดเลยรักษาได้
ลดน้ำตาลด้วยเลย
จริง
นอนไม่หลับดิ
ตายก็ช่วยให้ฟื้นได้ดีไหม
โอ้โห มึงยาชุบชีวิตหรือเปล่า
จริงไม่เชื่อลองตายดูสิเดี๋ยวเอาให้กิน
ไม่เอาอะ ไม่อยากพังพลาดไป เห็นคนเขาไปกันแล้วไม่ค่อยกลับมา กลับมาไม่
มันก็ช่วยไงช่วยรักษาแล้วก็ดูแลรักษาร่างกายมันจะได้แข็งแรง
อ๋อ ปรับระบบสภาพร่างกาย
ใช่แต่แต่งงานจริงปะเนี่ย
ฮะ
แต่งงานจริงหรือเปล่า
ไม่ได้พงแต่งอะไม่ได้แต่งจริงพงท่านแต่งแต่ว่าแต่งหลอกๆแต่งกับวิทยาวันหลอกๆ
อะไรใครแต่งหลอกๆอะไร
แต่งหลอกๆไง
ให้เราไปแต่งงานกับทิราวัน
ใช่
เป็นไปไม่ได้หรอกทิราวันน่ะเขากำลังเกลียดกำลังโกรธละมังสุมาแล้วเขาก็สาปแช่งละมังสุมาไปมันจะเป็นไปได้ยังไงที่ทิราวันน่ะจะมาแต่งงานกับเรา
มันแต่ง
ถึงจะแต่งหลอกๆก็แล้วแต่งหลอกๆแต่งยังไงอ่ะ ไม่เคยว่ะ
ก็พอรถน้ำสังเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องส่งตัวขึ้นหอเพราะฉันวางแผนแล้ววางแผนเอาไว้ว่าเดี๋ยวพอน้ำสังเสร็จอะไรปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพงท่านเนี่ยไม่ต้องขึ้นหอแล้วก็ผมฉันไกลมังช่วยช่วยกันปิดประตูหน้าต่างให้เหลือพงท่านกับองค์หญิงที่ราวันสองต่อสองทีนี้พงท่านอยู่ต่อสองพงท่านจะทำอะไรกับเรื่องของพระองค์เลย
อืม แล้วอยู่
เออ
อยู่สองคนกับทิราวันไง
จูจีจูจี
อยู่กับทิราวันไง
ใช่
สองคนไง
อ่าฮะ
แล้วอยู่สองคนเขา เขาทำทำทำกันยังไงอะ ไม่เป็น
ฮะ
ไม่เป็น
เราก็รวบเลย รวบไปเลย
จะรวบยังไงอ่ะไม่เคยว่ะ
ก็รวบ
ทำอะไรอ่ะ จะนอนแล้วลิเกยังไม่เลิกเลยจะนอน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยทำให้ดู
แล้วเอาหมอนไปทำไม
สมมติว่ากองฉันเนี่ยคือองค์มังสุมาและนี่คือองค์หญิงที่ลาวัน
อืม
กองฉันแบบว่าพอรับคำสั่งเสร็จแล้วนะ
อืม
เสร็จพิธีแล้วปิดประตูหน้าต่างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสองต่อสองแล้ว กระเหลี่ยมกระเหลี่ยมก่อน เอาไงดีนะแล้วก็มอง
อันนี้ทำให้ดูอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้ทำให้ดูอยู่ดิดู
งั้นทำแบบนี้เลยนะทำตามเลยนะ
อ่าแบบนี้เลยแล้วก็มือไม้แล้วไม่รู้จะไปตรงไหนใช่ไหมแล้วก็ม้วนกางเกงเราเข้า ม้วนม้วนแบบอายเขินอายม้วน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 เราก็หาเหลี่ยมหางตาอย่าไปมองงี้นะ
ทำไมอ่ะ
มองงี้เดี๋ยวเขารู้ตัวเราใช้มองหางตาเอา
รู้
มองมองมองหาเหลี่ยมจะเข้าทางไหนดีนะอืมแต่ในใจก็คิดมึงโดนกูแน่ๆโดนกูแน่ๆต้องกัดฟันด้วยนะกัดฟันพูด
อืม
โดนกูแน่ๆแบบหมันเขี้ยวจัดแล้วอะโดนแน่ๆ
อื
พอได้ช่องปุ๊บรวบมับ
ม อ๋อเนี่ยเหรอรวบ
รวบสองแขนเลยนะ สองแขนเลยรวบสองแขนเลยอย่า
รวบยังไงแขน
อย่าไปรวบใต้จักรเล่เดี๋ยวเขาต่อยกันหน้าแตกเอา
อ๋อต้องรวบตรงนี้เหรอ
รวบ
อ๋ออย่างเงี้ยรวบ
จ้า
แค่นี้
ได้ไง
อ๋อได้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 เลย
อ่า ลุกเลยลุก
ม้วนม้วนม้วน
ช่อ ไอ้ช่อ
อ๋อ
อืมแดกโสมอีกแล้ว
แสดงว่าจะหนีเมียเที่ยวแล้วเนี่ย
แดกโสม
มีร่มส่วนตัวแต่โอ้หญิง หญิงเชิญ
ปองไฉน
เชิญด้านบนเลยนี่ไงมาแล้วพิธีแต่งงาน
ต้องใช้ไหมเนี่ยแต่งงานเนี่ย
ฮะ
ต้องใช้ไหม
ไม่ต้องใช้จะใช้ทำไมเล่า ใช้มีด
ปองไฉน
เอามา
มา
นะ
เก็บพระแสงมาเก็บดาบมาเก็บ
นี่หน่อย มานี่เร็ว
อะไรเล่าหญิง
อ่ะเอามาวางอีก
หญิงมีเรื่องจะถามหน่อย
ฮะ
มานี่
อะไร
โต๊ะจีนอ่ะกลับยัง กลับหรือยัง
ยังไม่ได้ตั้งเลยฝนตก
องค์หญิงยังไม่มา
ยังไม่มา
เดี๋ยวก็ผมเรียกกลับพร้อมโต๊ะจีนน่ะ
เอาแขกมาแล้ว
องค์หญิงมีใครมาก็ไม่รู้นะ
แขกมาแล้ว
ใครอ่ะ
เอาการ์ดมาให้
มาช่วยงานนะ
โอ้
ขอบคุณครับ
ดีแล้วหญิงชอบ
อืม
ก็ผมฉันเก็บเก็บแทนก็ได้นะ
อะไรยังไง
คิดว่าชอบคนเดียวเหรอ
โอ้แสดงว่าไม่แจกซองเนี่ยให้เงินสดเลยเนี่ย
เออดีดีดี
เชิญนั่งกันตามอัธยาศัย
ครับครับ
นี่แล้วมึงดูแลเมียเขาด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
เมียกำลังท้องกำลังไส้
ขอบคุณครับ
ไม่เหมือนเจ้าภาพดิเจ้าภาพทำแท้งนะ
เฮ้ย
ขอบคุณแม่พร
บ้าแล้ว
เจ้าภาพเขาทำแท้ง
ใครบอกมึงอ่ะ
นี่ไง
ขอบคุณครับ
ทำแท้งน้ำ
ทำแท้งน้ำ
ขอบคุณครับ
อ๋อมึงเอาเป็นปั๊มน้ำก็พอที่บ้านอ่ะ
มามามาเชิญพระเจ้าค่ะ
ม้วนกางเกงเนี่ย
ฮะ
ม้วนกางเกงแล้วเนี่ย
ม้วนอย่างนี้แล้วเราก็ละหาเหลี่ยมเราหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมแล้ว
เฮ้ย
แล้วนึกในใจเลยนึกในใจเลย
โดนกันแน่
เออ
ที่สอนอะไรอ่ะ
ฮะ
เลอะเทอะไปนี่เอางี้ดีกว่าพิธีพร้อมเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมแล้ว
พร้อม
ไปเอาสังมา
ไม่เอาอะ
สังอะไอ้ตรงเนี้ย
มันแยะเท้า
เฮ้ยใช้แล้วจะก็ไปสิ
มึงไปเถอะ
เดินเหนื่อยทั้งคืนแล้วนะ
ไม่เหนื่อยหรอก
ฝนก็ตากเนี่ย
มึงไปเลยไป
เออ
กูไม่
ไปไป เอายังอีก
มึงไปที่มึงอยู่
ไม่ไปไม่เอา
มึงไปเถอะ
เอ้ากูไม่ไปมึงไม่ไปแล้วใครจะไป
โอ้โห
ไปเอาร่มใครมาใช้
นั่งสบายเลย
ยิ่งดึกหน้ายิ่งซีด
เฮ้ย นั่งทำอะไร จะซื้อที่เขาไง
ยังพ่อยังไม่ไปอย่าเพิ่งซื้อ เดี๋ยวค่อยซื้อตอนพ่อไป กูช่วยซื้อด้วยร้อยหนึ่ง
ชื่ออะไรเนี่ย
มังช่วย
ไม่เห็นช่วยทำส้นตีนอะไรเลย นั่งอย่างเดียว
น้ำหล่อเลี้ยงตาไม่มีแล้ว
นั่งนั่งร้องไห้อยู่ได้บ้า
อืมคิดถึงพ่อ
ตามแยงนะอี
เอาลงมานี่นี่ไปเอาของมา
เอาอะไร
พระสัง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สบายพรุ่งนี้มีงานเปล่า
อะ
พรุ่งนี้มีงานไหมเนี่ย
ไม่มี
เหรอโอ้เสียดาย
เฮ้ยไม่ต้องกูอยากป่วย
ไม่ได้เดี๋ยวไม่สบาย
เฮ้ย
เฮ้ย
พระสั่งมาไม่ได้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
ติดฉันเพล
เฮ้ย
ภาษาอังกฤษฉันเพศ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สังทอง
เออสังทอง จากเปล่า
อ่าบิ๊กเข้าไปแล้วกูเล่นไง
เก็บลูก สังทองอ่ะสังทอง
สังทอง
อืม
สังทองมาไม่ได้
ทำไม
สังทองตายแล้ว
เฮ้ยสังทองที่นี่
จะไม่พูด
สังทองมาไม่ได้
ทำไมวะ
สังทองตายแล้ว
เฮ้ย
กูช็อต
ไม่ใช่ พระสังพระสังที่เขารดน้ำสังอ่ะเออหอยสังอ่ะ
อ๋อ
ไอ้นี่นี่ ในนี่หิมะตกแล้วเนี่ย
หิมะไหนเล่า
เออไป
ฝน
เหรอ
นึกจะพูดอะไรก็พูด
ยังไงอ่ะ
คุยอะไรคุยอะไร คุยกับใคร
เฮ้ยดูดิ
อันนี้มันขวดน้ำ นี่มันขวดน้ำเอามาใหม่สิ
ทำไมมักง่ายอ่ะ
มักง่าย
หอยสังก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
หอยสังมันลีลีอ่ะ
มีลีมีเพชรด้วยประกอบด้วย
เออ มีเหรอ
ประดับประดับมีเพชรประดับด้วย
อ๋อ
หอยสังล้อมเพชร เป็นไง
เอออันนี้ใช้ได้
เฮ้ยอันเดิมแหละเอางี้เอานี่เลยเสียเวลา
กู อันนี้แหละ
ใช้ใช้ก่อนเลย อ่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่
คุย
แขกผู้มีเกียรตินะฮะจะรดน้ำสังเป็นเกียรติให้กับคู่บ่าวสาว
อ่า
คุยอะไร
เอามือเอามือ ไม่เคยคุยกันหรือไง
ก็เขาคุยก่อนอ่ะ
อ๋อ
เขาไหนเขาไหน
ไม่รู้ไม่มีชื่อ
จ้องจะแลบแต่ลิ้นดูอีก
ไม่เคยแล้ว
ขอเดชะ ก็ขอให้ทั้งสองพระองค์ครองรักกันนานๆนะพระเจ้าค่ะ เออขอให้องค์หญิงมีความสุขกับความรักในครั้งนี้ เดี๋ยวได้กลับแล้วแป๊บเดียว เฮ้ย อ่ะเอาไป
กายกูเหรอ
เออ เร็วๆนะ
โมโหรีไม่ต้องจะร้องเพลงให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวฟัง <coughs> ตั้งใจฟังนะเจ้าบ่าวเจ้าสาว แขกจะร้องเพลงให้ฟัง
ตั้งใจด้วย
ฟังนะ
ไปเถิดทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์
เสียแรงที่ตั้งใจฟังมึง
น้ำสัง แล้วไม่ตีเลย
ก็บอกให้เขาหยุดน่ะ
ไม่ใช่ก็กูร้องอย่างเดียวมันก็มันก็แห้งเด้
ทำไมอ่ะมันแห้ง เออเอา บอกให้มันหยุด
ไม่ใช่ไอ้ต้อมมึงฟังกูนะคือกูร้องผิดพลาดนึงก็ต้องตีคอเพื่อนนักร้องร้องเปล่าๆมันก็แห้ง
อ๋อคือหยุดโมโหดีกล่อมหอ
เออ
แต่ตีเพลงเขาด้วย
ใช่ไม่งั้นมันก็ก่อยมันจะได้คึกคืนงานแต่ง
ตีเขาหน่อย เอาแบบคึกคืนหน่อยนะ
เออ
ไปเธอทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตั้งจะลังลงทัง ด้วยมือที่ลังลง
หลังหลังลงคัง
ไปสู่
พอแล้ว บ้าไปแล้ว
ยังไม่ถึงท่อนฮุกเลย
เอาสิ เวแท้ๆมางานแต่งโลกไปเถอะทั้งคู่
ร้องอะไรเนี่ย
ร้องให้ตะป๊อกไง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะตีเอาหน้าไง
ร้อง ก็ต้องอวยพรเออให้คู่บ่าวสาว
รู้มาก
ผัวเก่าคนนี้ นะ ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า
เฮ้ย ตีเลย
มึงผัวเขาไง
อะไรนะ
มึงเป็นผัวเขาไง
พูดพูดฝั่งนี้ดิ
เออ เฮ้ย
ฝั่งนี้ไม่ได้ยินวะ
เสียเวลาเอางี้วะปิดประตูเลย
เอาเลยตามแผน
ปิดประตูเร็วแล้วออกมาข้างนอก